สวัสดีนะครับผมแม็กบางละมุงนะครับก็ ผมจะมา ให้เพื่อนพี่ดูนะครับก็เมื่อวานเนี่ยวันก่อนนะครับผมเดินทางไปพัทยามานะครับ ก็ไปเจอพระย่อยๆมานะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ นะ อันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดสกครับวัดห้วยมงคลนะครับ ทวดสก อันนี้เป็น เต่าจิ๋วนะครับหลวงปู่หลิวครับวัดไร่แตงทองนะครับ อันนี้ออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับนะ เต่าจิ๋วกำไลนะครับ ได้ย่อยมาอันนี้เป็น อ่าอันนี้หลวงปู่ทวดเหมือนกันนะครับ ได้หลวงปู่ทวดมาเหมือนกันหนึ่งองค์นะฮะ แล้วก็ อันนี้นะเป็น สมเด็จนะครับเป็นเลี่ยมเก่าด้วยนะครับก็ ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับเห็นชอบนะครับก็เลย เอามาด้วยนะครับก็ราคาไม่แรงครับก็หลักร้อยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์นี่นะครับ เป็นนางกวักนะครับ นี่เป็นเนื้อเก่าเลยนะครับเนื้อผง เก่ากึกเลยนะครับ นี่เป็นนางกวักนะครับ นะครับเก่าไม่ทราบที่นะครับก็เห็นเลยชอบก็เลยจับมานะครับคือผมชอบสายเมื่อก่อนผมก็เล่นน่ะ สายเมตตามหานิยมนะครับผมชอบนะครับผมชอบ อ่าแล้วก็ อ่า ไหนไม่มีมั้ง อ๋ออันนี้อีกหนึ่งองค์นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับนะ เป็นพระใหม่เหมือนกันนะเป็นพระใหม่ อ่าเป็นเหรียญนี่ นะครับ ก็ได้มา นิดหน่อยนะครับอีกองค์หนึ่งครับเป็น สมเด็จนะครับนี่เป็นแบบนี้ ถ้าพระสมัยก่อนนะครับก็เป็นแบบนี้ตอนเด็กๆผมเห็นแต่คือผมไม่รู้ว่าพระอะไรครับแต่เป็นจะเป็นงางาช้างนะครับเป็นงาช้าง นะ เออผมชอบผมเลยจับมาครับผมชอบเพราะ งานะครับ อ่าก็ได้มาได้มาย่อยๆแค่นี้แล้วอีกหนึ่งเหรียญนะครับก็ อ่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนี่ย ไม่เห็นเลย คือมาเหมามาเนี่ย หลายๆองค์เนี่ยคือ ร้อยร้อยสองร้อยนะครับ ก็เลยคือเขาให้ให้มาหมดก็เลยเอามา แต่ดูแท้แต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรมีมีมีแต่หน้าไม่มีอะไรเขียน นะครับนะนะ ก็สำหรับใครเข้ามาชมคลิปผมนะครับก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าผมเล่นสายหลวงปู่ทวดครับปีสองสี่สองห้าสองหกแล้วก็สามหกนะครับก็ใครมีก็ส่งมาให้ผมดูได้ครับถ้าพอใจผมก็ รับเช่าครับผมครับสวัสดีครับ